ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ต้องยอมรับว่าเซิร์ฟสเก็ตนี่ฮิตจริงๆฮอตจริงๆนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะลูกเล็กเด็กแดงก็เล่นผู้ใหญ่ก็เล่นวัยทำงานก็เล่นแต่ย้ำนะครับต้องเล่นอย่างปลอดภัยทั้งต่อตัวเองและคนอื่นย้ำเตือนพร้อมกันในช่วงสติข่าวครับ ติดตามช่วงสติข่าวกับคิงพีรวัตรครับเซิร์ฟสเก็ตตอนนี้เป็นกีฬาที่หลายคนฮิตแล้วก็นิยมกันมากนะฮะคนดังหลายคนไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นคุณหน้าคุณตานะฮะลองดูพร้อมๆกันมีใครบ้างมีกันนภัทรมีคุณสนยุค มีคุณโจอี้บอยมีคุณเจเจตรินเนี่ยแล้วก็อีกหลายคนผู้ช่วยยังไม่หมดนะฮะนี่ยังไม่รวมผู้ประกาศช่องวันนะทั้งพี่ปาล์มพี่ฟิลพี่เดียพัตโตะ ทั้งแชมป์แล้วก็อีกหลายคนตอนนี้ฮิตมาก จะเห็นนะครับว่าเวลาไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยสำหรับมือใหม่แล้วความปลอดภัยอันนี้ต้องคำนึงเลยเป็นหลักต่อให้เชี่ยวชาญแล้วก็ต้องไม่ละเลยความปลอดภัยทั้งอุปกรณ์ที่จะคอย save ทั้งชีวิตตัวเองแล้วก็ชีวิตของคนอื่น รวมไปถึงสถานที่เล่นก็ต้องเป็นสถานที่ที่เขาจัดให้และปลอดภัยแบบนี้เพราะว่าอะไรมันมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกราฟิกที่เราสรุปมาให้ครับคุณผู้ชมว่าอุบัติเหตุและความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเวลาเล่นเองเจ็บเองล้มเองหรือไปเล่นใกล้ถนนแล้วรถมาชนเรามาเฉี่ยวเราหรือต่อให้เขาไม่เฉี่ยวชนเราเขาเห็นเราเขาหักหลบและทำให้เกิดอุบัติเหตุ เหมือนกับคลิปนี้นี่เป็นคลิปล่าสุดนะฮะที่เนี่ยฮะฝึกเล่นแล้วปรากฏว่า เซิร์ฟสเก็ตมันถลายลงไปในถนนและทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นคนที่เขาโพสต์บอกว่าคนในคลิปเนี่ยเขารับผิดชอบค่าเสียหายแล้วก็ชดเชยทุกอย่างแล้วแล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ไม่ได้อยากให้มีดราม่าไม่อยากให้โจมตีแล้วนะฮะ แต่ต้องย้ำเตือนกันเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆอีกฟังคำเตือนและคำแนะนำเพิ่มเติมครับ
สเก็ตเนี่ยสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันเป็น อุปกรณ์หรือว่าเป็นส่วนควบของการออกกำลังกายประเภทกีฬาที่ไม่เหมาะสำหรับพื้นที่เปิดการออกมาเล่นเนี่ยพื้นที่สาธารณะเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งทั้งต่อตัวเองและก็ต่อบุคคลทั่วไปเพราะว่าการควบคุมเนี่ยมันใช้หลักการทรงตัวเป็นหลักการเอามาเล่นในบริเวณที่เป็นถนนไม่ว่าจะเป็นตรอกซอกซอยยิ่งมีอย่าว่าแต่รถที่เขาวิ่งเลยแค่คนเดินเท้าเนี่ยเป็นภัยละถ้าเป็นเด็กอายุน้อยก็ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีพื้นที่กำกับด้วยว่าให้เล่นได้แค่นี้อยากให้ผู้ใหญ่อย่าปล่อยปละละเลยหรืออย่าไว้วางใจจนกระทั่ง ปล่อยให้เด็กออกไปเผชิญชะตากรรมซึ่งตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายนะฮะ
ย้ำนะครับ ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่อยากให้เป็นอันตรายถึงชีวิตนะฮะ ดังนั้นต้องระมัดระวังครับ เล่นเซิร์ฟสเก็ตเล่นได้นะ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยต่อตัวเองและคนอื่น สถานที่เล่นต้องปลอดภัย อุปกรณ์นิรภัย save ชีวิต save ตัวเอง ป้องกันการหกล้มกระแทกหรือแขนขาหัก อันนี้จำเป็นต้องมีและควรจะฝึกฝนจากผู้เชี่ยวชาญ นี่คือสิ่งที่ต้องเน้นย้ำกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน นี่คือทั้งหมดครับของช่วงสติข่าวในวันนี้
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ